ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Car Vista และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนื้อหาของเราอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอคอยจากค่าย Isuzu นั่นก็คือ Isuzu Buddy SUV รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของ Isuzu ในตลาด SUV ระดับกลางที่มุ่งเน้นทั้งความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัย Isuzu Buddy SUV 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว โครงสร้างตัวถังแข็งแรงขึ้นและมีเส้นสายที่เน้นความลู่ลมมากกว่าเดิม กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ในสไตล์ที่ทันสมัยพร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟหน้าอัตโนมัติและไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยและเสริมความโดดเด่นบนท้องถนน ด้านท้ายรถออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้นด้วยไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวและกันชนท้ายที่เสริมความบึกบึน ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Buddy SUV 2026 เน้นการใช้งานที่สะดวกสบายและกว้างขวาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระของผู้โดยสารได้ดีขึ้น วัสดุภายในเน้นคุณภาพสูงและมีให้เลือกหลายแบบตามรุ่นตกแต่ง ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบนำทางที่แม่นยำ และระบบเสียงรอบทิศทางที่ช่วยสร้างประสบการณ์การเดินทางที่ดียิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Isuzu Buddy SUV 2026 มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายโดยยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน มีการปรับจูนใหม่ให้สามารถสร้างแรงบิดได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้ขับขี่ง่ายทั้งในเมืองและทางไกล นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและรุ่นไฮบริดที่เน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการประหยัดเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น เครื่องยนต์ทั้งหมดทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการพัฒนาใหม่ให้สามารถปรับการกระจายแรงบิดได้อย่างชาญฉลาด ทำให้สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนน เพิ่มความมั่นใจทั้งในทางตรงและทางโค้ง ด้านความปลอดภัยถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งของ Isuzu Buddy SUV 2026 เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงหลายระบบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยควบคุมการลงทางลาดชันและกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับมองเห็นรอบด้านได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการติดตั้งระบบ Auto Hold Function ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยระบบนี้จะช่วยล็อกรถให้อยู่นิ่งเมื่อผู้ขับเหยียบเบรกจนรถหยุดสนิท โดยไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกค้างไว้ตลอดเวลา และเมื่อถึงเวลาต้องออกตัวใหม่ เพียงแค่กดคันเร่งรถก็จะเคลื่อนตัวได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัย ระบบนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอสัญญาณไฟแดงหรือการจราจรติดขัดบ่อยครั้ง ในด้านการวางจำหน่าย Isuzu Buddy SUV 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัย โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนเป็นอันดับแรก เนื่องจากภูมิภาคนี้มีความต้องการรถอเนกประสงค์สูง และยังเหมาะสมกับสภาพถนนที่หลากหลาย จากนั้นจึงจะมีการขยายไปยังตลาดโลกในบางภูมิภาคที่ให้ความสนใจกับรถ SUV ขนาดกลางที่มีความแข็งแรงและทนทาน ราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน และยังคงเป็นไปตามจุดยืนของ Isuzu ที่เน้นคุณภาพ ความคุ้มค่าและความทนทานเป็นหลัก Isuzu Buddy SUV 2026 จึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Isuzu ในตลาดโลก โดยผสมผสานทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเพื่อสร้างรถ SUV ที่สามารถตอบสนองได้ครบทุกความต้องการของผู้ขับและผู้โดยสาร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสารคดีเชิงการศึกษาเกี่ยวกับ Isuzu Buddy SUV รุ่นปี 2026 กับช่อง Car Vista หากท่านชื่นชอบหรือได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และนวัตกรรมแห่งอนาคต การสนับสนุนจากทุกท่านคือแรงผลักดันสำคัญ